พลเรือโทโกวิทอินพรหมผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พัฒนาสภาพแวดล้อมปรับภูมิทัศน์ทาสีเครื่องเล่นขนทรายปรับพื้นที่สนามเด็กเล่นทำความสะอาดภายในโรงเรียนบ้านสัตหีบณโรงเรียนบ้านสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีหน่วยงานกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนกำลังจิตอาสานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพลเรือโทโกวิทอินพรหมกล่าวว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน